โอ้ทำขวดน้ำปลาด้วยครับเนี่ย วันบ่มีแล้วยังมีอยู่ในซุมือนี่ครับ โอ้ลาบหนูโอ้ มก
อ้อมหนูก็กินแล้วปิ้งหนูก็กินแล้วก้อยหนูก็กินแล้วมื้อนี่สิลาบสู่พี่น้องกินบัดนี้
ปลาลาบหนู โอ้ลาบปลาตองครับเอาครับลองมือครับ ป๊าดน่าดิ แซ่บบ่ครับสวัสดีครับ
ครับ
ป๋าโอฟาร์มครับ
ครับ
ออกลูกแพร่พันธุ์หลายบ่ครับ
ปีนี้ออกเลย3 ตัว
โอ้อันได้กินน่องยังครับ
ได้กินเลยครับ
โอ้
สุดยอด
สุดยอดเลยครับมันอันน่องงัวกับน่องควายเนี่ยอันไหนแซ่บกว่ากันครับ
กับน้องเมียสิ
หนูตัวใหญ่เติบ
ไงมันพร้อมมันพร้อมหนูตัวนี้
โอ้ทำขวดน้ำปลาด้วยครับเนี่ย ขวดน้ำปลากันโอ้ยุคตั้งแต่สมัยน้ำปลาตาหน่อไม้
ตาหน่อไม้
โอ้แน่นอนนี่ดิวันบ่มีแล้วยังมีอยู่ในซุมือนี่ครับเมื่อนี้เฮ็ดเมนูอย่างครับนายุครับ
ที่ลาบหนูสู้กินไอ้สู้พี่น้องกิน
โอ้ลาบหนู
สูตรเด็ด ลาบหนู
ลาบหนูบ่แม่นลาบหมูแม่นบ่
ลาบหนู
ลาบหนูโอ้โตบักแง่
หนังนี่เขาต้องเลาะออกดิเลาะต้มซอย
ครับ ครับมื้อนี้เมนูเด็ดครับลาบหนูครับพี่น้อง
ลาบ มกหนูก็กินแล้ว
มก
อ้อมหนูก็กินแล้วปิ้งหนูก็กินแล้วก้อยหนูก็กินแล้วมื้อนี่สิลาบสู่พี่น้องกินว่าเอาตีนจุ่มออกก่อนตีนจุ่มต้มน้ำซุป
หัวหนูมันบ่ อ๋อ
ก็มันไปหาหนูนี่ก็บ่ได้กินตีนจุ่มนี่โอ้ยบ่ได้ ต้องได้กิน แต่นักล่าต้องกินตีนจุ่ม
ครับ คือจังซอยจุต้องได้กินตับบ่ครับโอ
แม่ต้องได้กินตับ้
ขาดบ่ได้ครับ ตีนจุ่มครับ
พักแล้วก็มาหั่นบักนาวอ๋อ
ครับ
ให้สุก
ก็เป็นการเฮ็ดแบบวิถีอีสานบ้านเฮาครับ ตอนนี้อยู่ร้อยเอ็ดนะครับตอนนี้อยู่อำเภอโพนทองครับหาอันคุณย่าครับคุณย่าวาสนา มาพบปะพี่น้องครับ มายามพี่ยามน้องครับ บ้านเกิด แม่ครูวาสนากับบ้านนี้แหละครับบ้านสว่างอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ ถัดลงไปอีกนายทงหนึ่งก็เป็นป๋าโอฟาร์มใช่ไหมครับ
ปลาโอฟาร์ม
เลี้ยงอะไรบ้างครับเลี้ยงอย่างนี้ครับ
เลี้ยงควายเลี้ยงปลาเพราะว่าควายเพิ่นนี่มีตัวละแสน200,000 300,000ก็มีควายเพิ่นนี่
ควายพันธุ์บ่ครับ
ควายพันธุ์ที่เพิ่นไปเอามาตัวนึงนี่ตัวลูกมันนี่ประมาณ
ครับ
ตัวเดียวประมาณ500,000กว่าครับ
ครับ
น้อยลูกก็น้อยๆเปล่า
ครับโอ้ไหนได้ครับป่าโอฟาร์มนั่งแล้วครับนั่งแล้วเดี๋ยวไปสัมภาษณ์
ครับ
จากเขาครับสวัสดีครับ
ครับ
ป่าโอฟาร์มครับ
ครับ
โอ้ยเลี้ยงควายงามเนาะครับมันบ่ครับเป็นยังไงเนี่ยครับควายงาม
ครับ แต่จะวิทย์เนี่ย
เลี้ยงจากตัวครับเป็นฟาร์มยังไงเนี่ยครับ
10 กว่าตัวครับ
โอ้ออกลูกแพร่พันธุ์หลายบ่ครับ
ปีนี้ออกเลย3 ตัว
โอ้ ได้
ก็มาให้แล้วขึ้นเสียอยู่วันละ
อันได้กินน่องยังครับ
ได้กินแล้วครับ
โอ้
สุดยอด
สุดยอดเลยครับมันอันน่องงัวกับน่องควายเนี่ยอันไหนแซ่บกว่ากันครับ
กับน้องเมียสิ
<laughs>
น้องควายมันอร่อยกว่า มันแซ่บกว่าน้องงัวน้องควายมันไข่สามันก็ใหญ่
ครับ
อนุรักษ์ควายไทย
ครับ ของแท้โอ้ขวดนี้ผมวิธีอีสานปิ้งข้าวกี้ครับข้าวกี้จนแข็งแล้วเด้ครับเนี่ยบ่ท้าใครนะโอ้พ่อเอาออกแล้วครับพ่อโป่งออกแล้วโอ้เก็บผักบ่ครับน้าน้อง วันนี้ น้องสาวอีแม่ครับน้องสาว คุณย่าวาสนาครับน้องสาวลาครับน้องสาวลาหั่นหอมครับพี่น้องหอมปลูกเองปลอดสารพิษด้วยครับนี่ มันในบรรยากาศอันเตาถ่าน ต้มมันบ่ครับ ต้มข้าวซุป อันนี้ ทอดใบบักมี่อ๋อทอดใบบักมี่ครับ คือจังอัน ทอดใบไอ้มะกรูดนี่บ่ครับอ๋อครับอันนี้จะเป็นทอดใบบักมี่อ่อนนะครับ เดี๋ยวเรียบร้อยแล้วอยู่ในขั้นตอนการปรุงครับ มาครับในที่สุดก็เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ลาบหนู
วาเลนไทน์ต้องไปไต้หนูหน่อยดิ
ต้มหนูมีเมนูอย่างนี้ครับ แกงเห็ดแกงเห็ดยังครับเนี่ย
แกงเห็ดขอน
แกงเห็ดขอนโอ้แมงกีนุนเหมือนบ่ครับเนี่ย
แมงกินนุ่นไง
แมงกีนุนไงป๊าดไงครับไงเนี่ย
อันนี้ขอนขาวอยู่บ้านนั่น
แม่ปิ้ง อันนี้ลาบปลาตองเหนียวเหนียวครับอันนี้ไข่มดแดงซุปหน่อไม้ครับซุปหน่อไม้อันนี้ทอดใบบักมี่ครับ นี่ครับโอ้มาเบิ่งครับ สด แกงเห็ดขอนครับบ่ได้หากินง่ายๆเด้ครับเนี่ย
นัวพอดีมั้ง
แซ่บแซ่บแต่ว่าเฮ็ดกันนุ่มๆเนาะบ่แก
มากินข้าวน้ำกันนะครับพี่น้อง พอดีอัน พาครัวคุณย่าครับมาหา น้องสาวครับ บ่ลาบบ่อย่างเล่นบ่ครับ
บ่แค่นี้แซ่บ
โอ้ เพียวๆตัวเนี่ย
จะแซ่บได้ยังไง อร่อยมาก
เพียวๆ
ไข่มดแดงมันเยอะ
แซ่บหลายก็ยังไงเนาะ ลาบหนูก็แซ่บ
นาดิดครับน้องสาว อีแม่
คนสวยๆอย่างเงี้ย
คนสวยๆบู๊คนสวยๆว่างไหนวะครับ
คนสวยๆก็มูลเหรอวะ
มาเอ้ย
ขวัญใจนะอ้วนบ่
ป่าโอฟาร์มครับป่าโอฟาร์มลาบปลาตองแล้วครับเป็นตะคุยไหม เดี๋ยว
แต่ว่าผู้เฮ็ดเฮา
อีกจังน้อยมือกล้องอีกก็
ฮู้จักอยู่แต่ว่าเฮา
กินแล้วครับ ผัวคุณยากับอี คุยลาบปลาตองเลยครับโอ้ลาบปลาตองครับเอาครับน้องมือครับ เปิดน่าดิด แซ่บบ่ครับ
โอ้แซ่บเนาะ
โอ้ฟังใดนี่คุยเดี๋ยวนี้สดเลยบ่ครับ
ใจหลายโอ้
ครับ
แล้วพบกันใหม่เด้อค่ะ มื้อนี้มาบ้านสว่างมายามบ้านเก่าบ้านเกิดเมืองนอนค่ะ
แล้วพบกันใหม่กับครัวคุณย่าครับในช่องทางของทัวร์พาหลง Channel นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับ ครัวคุณย่าด้วยครับกับทัวร์พาหลง Channel แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ วันนี้พี่พีกับน้องพีเคไม่ได้มา <laughs> มาแต่คุณย่า
กิจเรียนนั่นพิเศษอยู่วันนี้น่ะ
ครับ
หลานสาว
โอเคครับบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มือกล้องก็อีกกินลาบหนูนี่แหละครับเนี่ย เป็นตาแซ่บ